โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะฮะ นี่จะเป็นประมาณว่า ดูคลิปตัวเองที่ที่ live stream ไปแล้วนะครับ ในการหาดาร์คลูลูเบลนะฮะ คือตอนแรกๆอ่ะโปรแกรมมีปัญหาเว้ย เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ เนี่ย โปรแกรมมีปัญหาเว้ย พอมีปัญหาเสร็จปุ๊บใช่ปะเราก็โหลดโหลดเกมใหม่ เราต้องทำการโหลด เนี่ยพอมีปัญหาปุ๊บยังไม่ได้อยู่ดีนะครับเนี่ยก็ไปไปโหลดเกมใหม่ไปติดตั้งโปรแกรมใหม่สารพัดเนาะมีปัญหาตอนช่วงก่อน live stream มหาศาลนะฮะเราก็จะทำการดูคลิปตัวเอง แล้วก็อัดทับลงไปอีกรอบหนึ่งครับ ว่าเราปิดเท่าไหร่เราปิดเท่าไหร่กันแน่นะครับ นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปการคือคือระหว่างสุ่มอ่ะคือ ประมาณว่านับผิดมึนด้วยตัวเอง แต่สรุปง่ายๆคือปิดไปด้วยราคาที่ถือว่ารับได้ครับ อาจจะไม่ได้น้อยเท่าคนอื่น แต่ว่าสำหรับปิดไปประมาณนี้ถือว่ารับได้ ถ้าอยากรู้ว่าปิดเท่าไหร่ แล้วไม่อยากไปกอดูดูคลิปนี้ครับ จบคลิปเดียวแน่นอนครับมาดูสิ่งที่เราต้องตามหานะครับ สิ่งที่เราต้องตามหาคือ คือ คืออันเนี้ยฮะ S ชื่อว่าผู้ช่วย ผู้ช่วยวิลลี่ของดาร์คลูลูเบล เรียกว่ากระต่ายทองแล้วกัน เราจะหากระต่ายทองครับสองตัวนะ อืมเราหากระต่ายทองสองตัว โดยเราต้องหาเสื้อครับ เสื้อหนึ่งสองสามสี่ครับ อย่างละสองตัว ทั้งหมดสองสี่อย่างละสี่ตัวครับ คนที่สุ่มไปแล้วครับ เสื้ออะไรหายากครับ ผมที่สุ่มไปแล้วครับ เสื้ออะไรหายากครับ บอกได้ไหม เอางี้ดีกว่า ไอราคาลึกลับเมื่อกี้มันขึ้นว่าอะไรวะ เสื้ออะไร ราคาลึกลับ กี่บาทนะ ลืม แปดสิบเก้า เสื้อหนึ่งถึงสาม โอเค เสื้อหนึ่งหายาก โอเคครับ ยี่สิบเก้าบาทอยู่นี่ โอ้โห น่าจะยากว่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดของที่เราเล่นเมื่อกี้ก่อนครับ สักครู่นะ ของที่เราเล่นเมื่อกี้คืออะไรนักหนาวเนี่ยเมื่อกี้ขึ้นเพิ่มขึ้นพับเลย หมดไหม หมด โอเค ขอรูดก่อน เรามีเพชรอยู่หนึ่งสามแปดห้านะ มาดูกันว่าปิดเท่าไหร่ดีนะครับ เสื้อหายาก เอ้า การ์ด โอ้อ๋อได้อยู่ ได้อยู่ พอได้อยู่ สี่ โอเค สาม อืมฮึอืมฮึ สี่โอเคหนึ่งหายากใช่ไหม <coughs> นี่คืออะไรเออช่างมัน หนึ่งหายากใช่ไหม เราต้องลุ้นหนึ่งสี่ตัวถูกไหมไปเราลุ้นหนึ่งกันดีกว่าครับ เรามาดูกันว่าสงสัยเราจะได้ลูลูเบลตัวธรรมดามามาอีกนะว่าตัวธรรมดามี buff ไหมทุกคนตัวธรรมดามี buff ไหมมี buff ไหม ตัวธรรมดามี buff ด้วยไหม ดาร์คลูลูเบล ไม่มี buff เหรอตัวธรรมดา <coughs> ไม่มีนะ ไม่เห็น มี dark เดี๋ยวว่าถ้าใครได้ลูลูเบลอีกตัวก็ไม่มี buff เออ โอเคเรามาสุ่มกันฮะ งบประมาณเราของตัวนี้ครับคือหมื่นเพชรครับ ให้หมื่นเลยครับ โอเค เราขอไปที่ เราขอไปที่ อืมแต่ไปเถอะไปทีละยี่สิบครั้งแล้วกันนะครับ ไปหนึ่งครับหนึ่ง อืมโอเคสองครับ หนึ่งไม่โผล่ครับสามครับ อืมอืมโอเคสี่ครับ โอ้โหโอเคครับห้าครับ อือฮือเงียบหกครับ โอ้โหเจ็ดครับ หนึ่งละครับแปดครับ โอ้โหเก้าครับ ไม่มีหนึ่งเลยครับสิบครับสองพันผ่านไป ไม่มีหนึ่งเลย โอ้โห <coughs> ขินว่ะจริง ไม่มีหนึ่งเลยครับ แต่มัน มันมีรวมนี้ใช่ไหมถูกถูกไหมทุกคนมันมีรวมดิ ไม่ใช่จี้ดิมันมีรวมรวมยังไงนะ เอา เอาเสื้อเอาอ๋อเอา เดี๋ยวนะงงหมดละ <coughs> เสื้อ เดี๋ยวขออีกทีที่เสื้อเลยนะ อ๋อมีเสื้อเอาเสื้อรวมกันมีสิทธิ์ได้ อ๋อฮะ โอเค อ๋อเดี๋ยวให้รวมครับยังไม่เยอะยังไม่เยอะเดี๋ยวให้รวมยังไม่เยอะ <coughs> ยังไม่เยอะเท่าไหร่เราไปอีกสองพันครับ ยังไม่เยอะครับเดี๋ยวถ้าถึงหมื่นเม็ดแล้วไม่ได้จริงๆขออนุญาตรวมเนาะโอเคเราไปอีกอีกอีกยี่สิบครั้งครับไปฮะหนึ่งครับ อืมโอเคฮะสองครับ โอ้โหสาม อือหือเงียบสี่ อือหือห้า โอ้โหจริงนะเนี่ยหก โอ้โหของจริงเจ็ด เออหนึ่งไม่มีเลยอ่ะแปด โอ้โหเก้าสักใบหนึ่งก่อนได้ไหม เออหนึ่งใบหนึ่ง สิบ สิบเอ็ด โอ้โหขออีกใบดิสิบสอง อืมสิบสาม โอ้โหสิบสี่ อืมสิบห้า โอ้โห สิบหก อุ้ยหนึ่งสองใบ สิบเจ็ด สิบแปด ขออีกใบหนึ่งดิสิบเก้า เฮ้ยหนึ่งสามใบหนึ่งสามใบ ยี่สิบ ขาดหนึ่งใบเดียวครับหนึ่งสามใบแล้วฮะ เราไปแล้วสี่พันนะหนึ่งได้ได้หนึ่งมาสามใบครับผม เราขาดเราขาดใบเดียวฮะขาดใบเดียว สี่พันขาดใบเดียวไม่ได้แย่ครับเดี๋ยวเราไปเปิดของของแถมนะครับ <coughs> ได้ครับเป็นของขวัญกำลังเปิดอยู่นะ ขอขอมาใบหนึ่งดิ ขอมาสักใบหนึ่ง ดีแล้วได้ไม่ต้องรวมขี้เกียจรวมครับขี้เกียจเสียเวลา ขอหนึ่งได้ไหมครับ ขอหนึ่งได้ไหมฮะ ขอหนึ่งได้ไหมครับ ยังนะยังสามอยู่ขอหนึ่งได้ไหมครับยังยัง ขอหนึ่งไหมหนึ่งหนึ่ง ขอหนึ่งได้ไหมครับ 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 ขอนะขอนะ จี เอ็ม จ๋าหนึ่งหน่อย หนึ่งหน่อยสิ หนึ่งหน่อยนะ หนึ่งหน่อย หนึ่งสี่นะสามสี่สามสี่สามสี่ขอหนึ่งหน่อย ขอหนึ่งหน่อยสิ ขอหนึ่งหน่อย ได้ไหม ยังสี่อยู่ ขอหนึ่งหน่อย ขอหนึ่งหน่อย ขอหน่อยยังหมดแล้วมั้งใกล้หมดแล้ว ขอหนึ่งหน่อยหนึ่งสี่อยู่ ขอหนึ่งหน่อยยังยังไม่จบ ขอหนึ่งหน่อยสิโอ้สองว่ะใกล้ละใกล้หนึ่งละขอหนึ่งไม่ใช่หนึ่งนี้ดิหนึ่ง เอ ดิไม่ใช่หนึ่ง เอ บวกขอหนึ่งหน่อยครับ ขอหนึ่งหน่อยครับ ขอหนึ่งได้ไหม ใบสุดท้ายว่า ว่ายังไง หนึ่งสองอยู่ โอเคขาดใบเดียวว่าไงครับอ่านสี่พันเพชรคุ้มคุ้มครับคุ้มครับ ก็สี่พันไงครับ ก็ไปแล้วสี่พันไงครับถูกแล้วทำไมหรอ ก็ใช่ครับสี่พัน ก็ไปทีละสองพันไม่ใช่หรอหรือไม่ใช่ครับ หรือมันไม่ใช่ งง พูดผิดเหรอ พูดผิดเหรอทุกคน ผิดใช่ไหม กด พี่กดไปเท่าไหร่ทุกคน กดไปหกพันเหรอ เฮ้ย กดไปหกพันเหรอทุกคน ทุกคนพี่กดไปหกพันว่ะ พี่นับผิดว่ะ ทุกคนครับปิดเอ่อกดไปหกพันครับ นับผิดว่ะ เฮ้ย ทุกคนนับผิดอ่ะ กดไปหกพันเหลือหนึ่งสามสองอ่ะ เมื่อกี้มีหนึ่งสามแปดอ่ะ ใช่ไหมเหลือหกพันครับไม่กดหกพันได้สามใบก็ไม่ได้แย่นะ เปิดต่อฮะ เราหาอีกแค่ใบเดียวครับ ขอกดทีละห้าครั้งแล้วกัน ไปฮะหนึ่ง ขอหนึ่งได้ไหมครับ เสื้อหนึ่งครับ เสื้อหนึ่ง อ่าปิดเลย เออ <laughs> ปิดเลยละกัน เออ อ่าแรกแรกแรก แรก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  อ่า ตัวธรรมดาก็ได้นะเนี่ย เนี่ยตัวธรรมดาได้อีกตัวหนึ่งแต่อย่ากดผิดเด็ดขาดเจ้าพันดามีแล้วจริงๆ ไป ดาร์คครับ ปึ้ง เดี๋ยวนะ ตัวธรรม โอเค มาถึงจุดๆนี้นะครับ ก็ปิดไปทั้งหมด หกพันสองร้อย นะฮะ ส่วนที่เห็นตัวธรรมดากดได้นะครับทุกคนคือเราต้องมี S มาแลกเปลี่ยนสองใบ ดังนั้นถ้าใครจะหาตัว Dark ก็จะต้องหาสี่ใบอยู่ดีนะครับ เหมือนมันให้หา Dark อ่ะ หา Dark แล้วก็สามารถ เหมือนสามารถประมาณว่า อ่า รับตัวธรรมดาแถมไปด้วยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่เราต้องมี S สี่ใบอยู่ดีนะ ไม่ใช่มีแค่สองนะครับ โอเค ก็ ดูมาถึงตรงนี้ใช่ไหม สำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่ ใหม่จริงๆนะที่ไม่ได้ทำแปน เทเลพอต เมื่ออีเวนต์ที่แล้วนะฮะ ผ่านครับ ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าที่มีเพชรต่ำกว่า สองหมื่น ผ่านครับ รอ รอ อัปเดตขั้นใหญ่วันที่ สิบ มิถุนายนดีกว่านะฮะ ส่วนถ้าใครมีตัวธรรมดาอยู่แล้ว มีเพชรเกิน ห้าหมื่น ขึ้นไป ทำแปน เทเลพอต มาอีเวนต์ที่แล้วนะฮะ จะหาก็ได้ครับ หาไม่ยากครับ ถ้าเกิดสมมติว่าหาไม่ได้จริงๆ เราก็สามารถเติม A บวกไปสิบเก้าบาท ก็น่าจะปิดนะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันครับ ก็ใครที่ผ่านเข้ามานะฮะ ช่วยกันกด sub กดไลค์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็สรุปให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้เนาะ ปกติคือ ไม่ได้ ทำคลิปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเกมเศรษฐีทำน้อยมาก ส่วนมากจะเป็น live stream ที่มาทำอย่างเงี้ย เพราะว่า live stream ตอนช่วงแรกมีปัญหาเกิดขึ้นเล็กน้อยเกี่ยวกับโปรแกรมที่ใช้ในการ live stream นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ